และนาทีต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับโลมาโชว์
Namaste!
สวัสดีค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome our dolphin show! วันนี้เดี๋ยวเราแนะนำให้รู้จักว่าโลมาทั้งสามตัวเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ชื่ออะไรกันบ้าง
Okay, first of all, I would like to introduce our superstar to you, Sergeant Prong.
ตัวแรกครับมีชื่อว่าปีเตอร์แมทธิวแบมแบมคู่หูของพวกเขานะครับสามท่านขึ้นมา
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ大家好 Namaste
Previous ว้าวเอาละครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ทักทายเรียบร้อยมาดูความสามารถแรกก็คือการเล่นมายากลนั่นเอง
โอ้โห ดูแทบไม่ทันเลยนะคะ ขนาดโยนบอลอย่างเดียวนะเนี่ย โอเค This is our magic show. Look at the ball. The ball is a pretty.
ดีไหม
โอเคค่ะ พร้อมแล้วไปเลย Ball swinging show.
ว้าว Oh my god
Oh, let's see new world style. Come on. Ladies and gentlemen, please clap your hand along the music.
跟谁跟拍手，各位
Yeah, let's
，Everybody，大力大力，
go.
哎摇带摇带，越南米。
มาค่ะปรบมือมาดังๆตามจังหวะเสียงเพลง
เดี๋ยวขึ้นมาโพสท่า
โอ้โห ทำไมโร้นรอเรือเยอะเหลือเกินเตรียมกล้องถ่ายรูปให้พร้อมกับการโพสท่าแบบเก๋ๆกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
Stand by your camera for this action. ฉีเจ้าเจียนฉีเจ้าจีเนียน 各位
อ๋อ 很好啊
เอาละ
โอเค
Blowing and dancing.
现在各位，海豚春晚花见，เสียงปรบมือมา
อย่าหยุดค่ะอย่าหยุดมาอีกมาอีกดังได้อีกดังได้อีก
รับด้วยนะฮะ
So good. Okay, bring it back to Grandma. Come on. Shall we give them a big City Ball Show? Chica, High Hosting Shit.
Everybody put your hands together. Come on. ไม่หล่นด้วยนะฮะ control ดี โอเคมาแล้ว Please give them a applause.
One, two, three, show big up.
One, two, three. ความรู้สึกนั้นถ่ายทอดออกมาได้หลายแบบ
แบบนี้ก็ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะกับลีลาการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะแบบสบาย Backstroke shows
ว้า ว
the only unique classification in Asia swimming
อ๋อ good idea ถ้าในชีวิตธรรมชาติจริงๆนะ
Three, come on, kiss. อืม
สามารถให้หอมแก้มและสามารถจับได้ ห้าสิบบาท
ว้าย
หยอกหยอกหอมแก้มสาวๆแล้วอารมณ์นี้เกิด
ไปเลยให้ดีท่านผู้ชมค่ะสัตว์สังคมอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงค่ะ For this action, look at that. Show the acquaintance with the follower.
ว้าว
Wow.
ชิคเก้
Okay, look at that. Kick the ball.
อี
ซึมซับไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะหวานๆเลย นี่ค่ะ เติมน้ำตาลสักสองช้อน
Yo! Ladies and gentlemen, please clap your one, two, three. นี่คือโลมาสายพันธุ์ปากโบขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและในบ้านเรามีที่ซาฟารีเวิลด์ที่เดียวครับ
ไปเลย
เชียร์จ้าเฮลเก้าเชิญเลยครับ
มาค่ะ ดูความแข็งแรงของเรนเนอร์และคู่หูของเขาค่ะ กับ Aquatic Show
ว้าวเขาจะต้องกลั้นหายใจนะครับท่องเกียรติทุกท่านนะฮะเพราะว่ารูหายใจอยู่บนด้านหลังศีรษะของพวกเขาโลมาสามารถกลั้นหายใจได้ในการดำน้ำแต่ละครั้งก็คือสิบนาทีฮะ
ไปทำใหญ่ฟ้า
โยเบร
เฮ้ย
พร้อมแล้วมาดูการเป๋าก่อนเลยแล้วกันครับผม
โชว์ความแข็งแรงฟ้า
การตรงตัวนะครับพร้อมแล้วอีทีม
ไปค่ะ Water Ski Show แต่ไปยังไม่ลง for this action Rock and Show.
Three.
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งด้านหน้าค่ะ
และนี่ก็คือกลุ่มซูเปอร์สตาร์ที่หาชมได้ยากมากในเมืองไทยนะฮะเพราะว่าในประเทศไทยอย่างที่ผมบอกมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ ค่ะ Safari World, the world of happiness.
นะครับถือว่าทั้งสี่ตัวนี้เป็นตัวแทนของโลมากลุ่มเล็กหรือว่าพันธุ์เล็กที่เข้าไปแล้วนะครับพวกเขามีอะไรมาฝากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม
ไปพร้อมกันเลยค่ะ Come to finally, they have something to tell you. They want to wish you having a wonderful day and see you again.
请下次再来再见。Ladies and gentlemen, please clap your hands for Dolphin Show.
Ladies and gentlemen, are you happy? Are you happy? If you're happy, please give a big hand. Thank you so